ใช้น้ำเปล่านะครับที่เติม ก็ผมจะใช้น้ำแก้วธรรมดานะครับ แค่เอาซัลเฟตออกมาก่อน หรือน้ำที่เป็นกรดด่างที่น้อยที่สุดก็คือน้ำของ เอ่อ น้ำคริสตัลนั่นครับ กรดค่ามันจะน้อยกว่าก็คือแทนน้ำกลั่นได้ แต่ตัวนี้แค่เอาซัลเฟตออก ผมก็ใช้น้ำดื่มธรรมดานะครับ น้ำแก้วเลยอยู่ใกล้ พอดีเลย อ่า อ่าเริ่มออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ปล่อยไปสักพักหนึ่ง อ๋อเดือดดีมากครับ พอเติมน้ำเข้าไปแล้วนะครับก็เช็คกันอีก ดูกรดนะครับ กรดอยู่สีแดงนะ สีแดงลอยนะครับ ก็จะดูดออกอีกรอบหนึ่ง นะครับ ดูดออกอีกรอบหนึ่งก็คือเอาซัลเฟตที่มันเกาะตกค้างอยู่ออก แล้วก็เติมเข้าไปใหม่แล้วก็ชาร์จนะครับ หลังจากนั้นก็จะชาร์จยิงยาวเลยให้กรดมันเข้มขึ้นมาแค่นั้นเอง นะครับ ปล่อยไว้ก่อนเราไม่ต้องรีบนะครับ อ่า ไม่ต้องรีบไม่ต้องไปยัดเยียดมันมาก อ่าโอเคครับ อันนี้ก็ เหลือความเข้มนะครับ ความเข้มก็คือสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะขึ้นมานะครับ ฝั่งนี้มันเยอะก็ดูดมาเข้าฝั่งที่มันยังน้อยอยู่ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง มันก็ ความเข้มมันจะได้เอง อ่ารอประจุไฟก่อน พอได้ไฟ เต็มที่นะครับเริ่มจะถึงสีเหลืองแล้วนะครับ ความเข้มได้เต็มที่ถ้ากดแรงมากก็ ไฟก็ได้เยอะอ่า ซี ซี เอ มันจะขึ้นมาเอง ซี ซี เอ ได้มิลลิโอห์มลดนะครับ ซี ซี เอ ได้มิลลิโอห์มต้องลด แบตเตอรี่เปอร์เซ็นต์ที่ดีก็ต้องยืนได้ที่ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ ถือว่าเป็นแบตดีนะครับ ปล่อยไว้สักพักหนึ่ง อ่า สักพักหนึ่งอีกสักชั่วโมงหนึ่งมาเจอกันอีกรอบหนึ่งครับสวัสดีครับ